สวัสดีครับ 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 สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับเกม PokemonBlack Version part ที่ 14 แล้วมั้งนะ น่าจะ 14 มั้ง นั่นแหละก็ part ที่แล้วนะครับ เราได้ไป สู้กับพวกแก๊งพลาสมาครับ ที่สถานที่แห่งนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูก่อน ที่ไหนวะ นี่ตรงนี้นี่ ที่แห่งนี้แหละ แล้วก็ต่อไปนะครับ เรา จะไปสู้ยิมธาตุดินนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นธาตุดินมั้งนั่นแหละ อ้อลืมบอกเลยครับ ผมได้ไปเล่นนอกรอบมาแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้โปเกมอนทุกตัวผมเวล35 36เลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับเจ้าตัวนี้พัฒนาเป็นร่าง2แล้วนะ มีแค่ร่าง2อะแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผม คือมีปะไม่มีเนาะน่าจะมีแค่ตัวเดียว อ๋อนี่ตัวเริ่มต้นผมก็ เป็นร่างสุดท้ายแล้วครับผม เนี่ย ต้องไม่36จะเป็นร่างนี้นะตามที่คนเห็นเมื่อกี้ โอเคครับผมก็ระหว่างที่ผมไปเล่นนอกรอบมา ผมได้ไปถามชาวบ้าน NPC แล้วก็ไปฟาร์มมอนมา ไม่ใช่มอนนี่ฟาร์มโปเกมอนดิจนเวล35 36ก็แหละ ไม่ต้องแปลกใจครับทำไมผมไม่ถามชาวบ้านนะก็คือผมได้ไปเล่นนอกรอบมาแล้วเนาะ เราได้ item มาจากพวก NPC แล้วเนาะนั่นนะครับ ไม่ต้องแปลกใจครับผม เราไปเล่นกันต่อเลยดีกว่าเนาะเอ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ What the แก๊งพลาสมานี่ทำไม ยังไม่จบอีกเหรอ มาเลย ฮะ เฮ้ยเมืองอะไรเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทันว่ะเมื่อกี้ชิบหายละ เชียเลย อ่านไม่ทัน Businessman King โอเค ผมว่าเดี๋ยวมันก็ไปแล้วแหละเนาะพวกเนี้ยมันไปจริงด้วย ทีนี้เราก็สามารถไปสู้ยิมได้แล้ว โอเค ไป เจอกันเชเลนเจอกันเจอกัน ฮะบ๊ายบาย ได้เวลา สู้แล้วครับผมไปเข้ายิมกันเถอะ นี่มันยิมอ่ะฮะยิมแล้วว่า นี่ต้องถามคนนี้ดิจะได้ของนี่ต้องถามก่อน จะได้ item ใช่ปะใช่จริงด้วย fresh water ไอ้ fresh water ดิ ก็คือน้ำเปล่าแหละใจง่าย ยิมธาตุดินครับผม โอเคกดสวิตช์นี้ตรงจะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเดี๋ยว ไปใต้ดินเลยเหรอ ว้าว ชั้นใต้ดินมาไฟเลยเอา EXP เอาตังครับผมมา เข้ามา come on man come on bro งั้นต้องเปลี่ยนเป็นธาตุอะไรดี อ่ะเปลี่ยนนกดีกว่า ใช้ท่า Air Slash ไป เฮ้ยเมื่อกี้มัน ท่าคลื่นนี่คลื่นแต่ว่าเป็นคลื่นนะแต่เป็นทะเลสีน้ำตาลนะเมื่อกี้ที่ผมเห็น แล้วว่าเป็นใช้ท่า Roost ดีกว่า Roost ให้เลือดเต็มก่อนไม่เต็มนี่ให้เลือดเพิ่มดีกว่า Roost ต่อ โอเค แล้วก็ใช้ท่านี้ต่อ Air Slash เรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวมีน้ำปะ โอเคไม่มีใช้ท่า Hammer Arm เรียบร้อยชนะแล้วครับผม ไป เนี่ยไปไหนลงไปด้านล่าง อย่าบอกว่าผมต้องไปสู้นะใช่ปะต้องเดินไปเหรออ๋อเดินทางนี้ไป ไม่ตกบ้างเหรอวะถามจริง มาไฟกับไฟมา โอ้ธาตุพื้นดินเหรอ Water Pulse ไป โอเค ไปกดสวิตช์ต่อครับ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าไม่มีนะโอเค แล้วผมต้องไปไง กดสวิตช์เหรอ อ๋อแต่คนนี้ มาเลย Water Pulse เรียบร้อยเพื่อ37แล้ว เปลี่ยนเป็นตัวนี้บ้างดีกว่ามา น้องจระเข้เรา ใช้ท่า Dig ไป ขุดดิน ดีโจมตีกับเรียบร้อย ใช้นกต่อ ใช้ท่า Air Cutter นี่เรียบร้อย สู้แล้วเนาะตรงนี้โอเค แล้วเราก็ ลงไปต่อ เดี๋ยวนะอย่าบอกว่าผมต้องตรงนี้นะ เดี๋ยว แล้วก็สู้กับคนนี้เหรอ โอเค มาเลยมาเลยครับมาเลยมา Water Pulse ต่อ แล้วก็ ตรงนี้เราไปไม่ได้เหรอ มันขวางทางอะแต่ก็ช่างเถอะ ไป เฮ้ยเดี๋ยวเราเจอบอสแล้วเหรอต่อไป โอ้สุดยอด สวย เอาว่ะ เฮ้ยเราจะได้เจอเจ้าของยิมแล้วเว้ยเจ็ด เหมืองแร่นี่ว่ะ อลังการจัด นี่ต้องแบบนี้ก่อนทำเป็นหน้าปกคลิปวิดีโอ หนึ่งแชะ 2แชะ3แชะ โอเค ได้เวลาไฟแล้วทุกคน เอ้ยผมเพิ่งสังเกตว่าผมลืมปรับเวลานะ จบแล้วผมไม่ปรับเวลาดิผมลืมใช้ save อีกตัวหนึ่งนะ ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ เอาจริงผมเล่นตอนเที่ยงนะแต่ว่าในเวลาในเกมเนี่ยมันขึ้นประมาณ1 ทุ่มนะครับผมไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาครับผม มา ใช้ท่า Water Pulse ไป นี่ตายไปซะ ใช้ตัวนี้บ้างดีกว่านี่ ใช้บ้างใช้บ้าง ใช้ท่านี่ไปให้มึนก่อน ให้เขามึนก่อน โอ้ตีแรงจังวะ Hyper Fang ไป โอ้ Hyper Fang ต่อ ชิบหายแล้วต้องใช้ potion ก่อน โอเค เขาใช้ Rock Slide ครับผม งั้นก็คัด ไม่ใช่คัดดิท่าเมื่อกี้ติดมึนก่อนดีกว่า แล้วก็เปลี่ยนตัว เฮ้ยไม่ต้องเปลี่ยนตัวหรอกผมอยากเล่นตัวนี้มั่ง โอ้เชี่ย เอาเรื่องจังวะ มันตีแรงจังนะทำเล่นไป โอ้มัน ตีดีตายเลย ผมกะจะมาเอาแบบเล่นๆกันหน่อยแต่เสียดายเนาะ ต้องเอาจริงนี่ไปท่านี้ไปนี่เรียบร้อย แล้วก็ใช้ตัวนี้ต่อดีกว่าธาตุดินไปดินกับดินมาเจอกันมา ใช้ท่า ใบไป ใบต่อ เรียบร้อยก็เฉยๆนี่หว่า โอเค และแล้วเราก็ได้ ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ยิมที่เท่าไหร่วะ ไหนดูสิ ยิมที่5มั้งน่าจะ5แหละใช่ป่ะ5เปล่าวะน่าจะ5มั้ง โอเคได้เรียบร้อยครับผมเข็มกัดยิมธาตุดิน และแล้วเราก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ไงเข็มกัดชิ้นที่5ขาดอีก3ชิ้นครับทุกคน เราก็จะวิน ไป ได้เวลากลับบ้าน กันไม่ใช่กลับบ้านดิออกข้างนอกสิ อลังการจัด มีฟอสซิลนะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ ไปได้เวลาขึ้นข้างบนละ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ก่อนอื่นเลย รักษาโปเกมอนก่อน part นี้ผมรู้สึกว่ามันแบบ สั้นอ่ะ มันสั้นมากเลย ไป รักษาโปเกมอน ตุ้ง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  นี่แหละ โอเค ไปก่อนอื่นเลย ซื้อ item ก่อน โอ้มีตังค์เยอะมากนะเนี่ย เห็นทำเล่นไป ซื้อสัก5ไป เอาเวกซื้อสักชิ้นหนึ่ง นี่ซื้อ1ชิ้น โอเค แล้วก็ซื้อ Hyper Potion 2ไปเลย 3ดีกว่า เรามีตังเหลือเฟือ นะครับผม โอเค มีอะไรอีกบ้าง อันนี้ผมมีเยอะแล้ว ผมว่านี่ Max Repel ครับ 3เลย แล้วก็ซื้อต่อครับผม นี่มีอะไรขายปะ Duck Ball 3ไป โอเค เรามาเช็คของในกระเป๋ากันดีกว่าครับว่ามีอะไรมั่งตอนนี้ โอ้โห โอ้โห Max Repel นี่ฟอสซิลครับผมได้มาจากที่แถวทะเลทรายนะ แล้วก็ เมื่อกี้บอลเท่าไหร่วะ Replace ball 3โอเค ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ เมื่อกี้ Ultra Ball 16 Super Repel 9โหเยอะจังวะ Timer Ball 3 Quick Ball 3 Smoke Ball 1 Nest Ball 2 Leaf Stone Moon Stone Normal Gem Flying Gem Steel Gem Bug Gem Dark Gem Net Ball 4 Repel 10 อันนี้5 Great Ball 26 28 Duck Ball 1 Heal Ball 13 Poké Ball 12 โอเค ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ โอเค part นี้ดูเหมือนจะสั้นมากนะครับ ก็ เอาว่า part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ มัน จะเป็นกำลังใจคนถ่ายคลิปมากเลยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย